วันนั้นนะให้กับคนแค่นั้น ร้อง
รับงานเหมาครับวันนี้
เขาบอกว่าแม่หนูไปทำงาน
โค่นต้นไม้
ได้ตังค์มาด้วยนะ
ก็จะต่อเติมบ้าน
โอ้เหนื่อยไหมลูก เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
บ้านนะ
แม่ ไอ้ยาย
ต่อตรงนี้
เหนื่อยจริงๆเลย
เอาไว้บ่อ
ขนของเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลย
เออ
ไปทางไหน
สวย
ดีมึงค้ำตรงนั้นเลยไอ้
คนไว้ไหนวะพอต้องออกแล้วนั่น
เฮ้ยจะปลูกมาเลยวนเดียวฮะ
อยู่นั่นก็
เอาหัวไปนี่ด้วยลูก ไอ้กระไดอะกระไดอะ
ตอนนั้นนะเอาแม่งออกก่อนเลยนะที่เนี้ยข้างบนอะสิ่งที่เพิ่งอยู่
นู่นนะ
สิ่งเพิ่งอยู่อะ
นะ
ฟัน
เออฟันไปเลย
นั่นแหละฟันนั้นมันจะค้ำอยู่ข้างล่าง
ฟันล่างก่อนดีกว่านะ ฟันล่างก่อน
เดี๋ยวมึงค้ำอยู่ข้างล่าง
มึงฟันตรงนี้นะ ขาดก่อนเดี๋ยวฟัน
เกาะให้ดีนะเตอร์ เฮ้ยให้มันได้พอดี เฮ้ยมึงเกาะตรงไหนเตอร์
แบบนี้ เดี๋ยวมันต้องมีที่เกาะ
ข้างหลังก็ได้พอได้
หันหลังมาทางนี้ ไม่มาล่ะ ทำการบ้านทีไรต้องมีน้ำตากันตลอด
มา ผมมาคุมงานนะครับวันนี้
ผู้คุม
เออนั่นแหละไปได้ขาดแล้วมึงฟันตรงตีนอีกอันหนึ่งก็นั่นเลย
เยอะจริงๆแล้วกิ่งแตกบ้าก็เป็นน้ำมองมากินไม่หมด
เออ
ดินงามเลยดีนะ
ดินใหม่ดิ
เนี่ยฟันตรงนั้นเลยจริงไงที่ตี
นั่นแหละทำกำรอบอ่ะ
เดี๋ยวสิให้มันเสร็จก่อนที่ข้างบนไอ้เตอร์มันจะโดนหัวแกนั้น
เน่า ยังไม่ขาดเลยนะ เออนี่คือสุดแล้ววะ
หนู
นี่หมดเลยนะ
หนูเกือบ
เออ
หนูลบนั่นแหละก่อนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มันจะไปทางไหนวะ
เตอร์มันขึ้นไปอีกเนี่ยนะ
เดี๋ยวกับรับมาใหม่
โอ้
แชมป์มาดิลูก
ขากูดู
เตอร์มึงจับกิ่งใหญ่ๆหน่อยดิ
เรียบร้อยท้อหักขวาล่าง
เออกูบอกว่าให้ทำอย่างนี้ไว้แล้วมันลงทีเดียวเลยสบาย
พึ่งเต็มเลยนะ
เออนั่นแหละ
ตัวกูเสียวขวานวะ กิ่งมันลิดีเลยนะ ไม้
ให้มันเข้าตรงนั้น
ทำเหยื่อปลอม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันหนีแล้วปล่อยไปแล้วเอาเลย
ไม่ทำอะไรแล้วหรอก
รังผึ้งรังผึ้ง
เอาเลยข้างหน้า
อย่างนี้นะ รั้วนั่นรันจะเอาไว้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ทางล่าง
ติดละขาละ